กระทรวงแรงงานเชิญชวนพี่น้องแรงงาน นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป นำบุตรหลานร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ตื่นตาตื่นใจกับหุ่นยนต์ฝึกอาชีพ พร้อมร่วมสนุกกับเกม แจกฟรีของขวัญสุดพิเศษมากมาย
นายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า ปีนี้กระทรวงแรงงานร่วมกับสมาคมแม่บ้านกระทรวงแรงงาน สถานประกอบการภาคเอกชน จัดกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ในวันพรุ่งนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณโถงชั้นล่าง อาคารกระทรวงแรงงาน เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้สนุกสนานสร้างสรรค์ ตลอดจนเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ผ่านบูธกิจกรรมของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและสถานประกอบกิจการ ซึ่งนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน จะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด และมอบของขวัญให้กับเด็กที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยตนเองสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติที่กระทรวงแรงงานในปีนี้ เด็กๆจะได้พบกับกิจกรรมการแสดงบนเวที ร่วมเล่นเกมกับบูธกิจกรรม พร้อมแจกของรางวัลมากมาย อาทิ วงล้อมหาสนุก กลิ้งพาโชค จับเลขสายด่วน 1694 เกมสุ่มภาพ จับฉลาก ฝึกระบายสีปูนปั้น ตู้เกมความปลอดภัยในการทำงาน นอกจากนั้นยังจะตื่นตากับโชว์หุ่นยนต์ฝึกอาชีพอิสระ และบูธจากสถานประกอบการภาคเอกชน อาทิ บริการตรวจสุขภาพฟันเด็กฟรี เกมหมุนลุ้นโชค เปิดภาพหรรษา และไข่มังกรทอง ภายในงานยังมีซุ้มบริการอาหารว่าง อาหารกลางวัน และเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน มิตยา คุณสิม รายงาน